โอ้เดี๋ยวเอาปีกล้วยนี้ออกก่อนนะครับ เนื่องจาก ถ้า เอาปีเหลือไว้ ทำให้กล้วยเขาไม่สมบูรณ์นะครับ โบราณเพิ่นให้เอาออก กล้วยจะได้สมบูรณ์ มีวิธีไหนไหม ที่ให้มันหัก โอ้โห โอเคหักละ โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ต้องสำเร็จกันเนาะ บัดดี้นะ บัดดี้นะ โอ้มันลวกกับข้ามันอยู่ในห้องไหมบัดดี้ โอ้มันอยู่ในห้อง ข้าอยู่แดด เอ็งลวกกว่าข้านั่นน่ะ โอ้ใช่ใช่ เอ็งลวกกว่าข้าเยอะ เห็นไหมมันอยู่ในร่มนะมันลวกนะ เห็นแมวมันไม่โง่นะเว้ย นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันไม่ใช่ออกแดดเนอะ ค่อยๆเดินเรียบๆล่มมานะ โอ้มันร้ายมันร้าย โอ้กูก็ยอมแพ้มาแล้ว บัดดี้เอ้ย มึงลวกกว่าข้าว่ะ ข้าเอาปีไปก่อน โอเค บัดดี้ดูปี ดูปีดูปีกินเป็นไหมเองกินเป็นไหม ฮะกินปีเป็นไหมลูก กินปีเป็นไหม <laughs> กินปีเป็นไหม โอ้ กินปีเป็นไหมกินไม่เป็น แต่จะข้าไปเอากล้วยก่อน อ่ะลงนั่งลง กล้วยก่อนเดี๋ยวไปมีดก่อน วันนี้ได้เลิกดี วันนี้เลิกดีวันนี้เลิกดี เอากล้วยก่อนเด้อชาวไทย คุณลุงคุณป้า เอากล้วยก่อนไปอุกบ่ม สุกเราจะได้เอาไปถวายทานพระ พร้อมมอบปัจจัย ให้ได้กินผลกินผลทาน ตัดเอาให้ไปได้ไปได้กินนะ ต้องตัด อุกบ่มมอบผ่านพระผ่านเจ้า ถึงจะได้กิน อ่ะ ตักไว้นี่ก่อน โอ้ปี มีวิธีไหนไหม เดี๋ยว โอ้ต้องปลดนี่ลง ไม่โง่นะเฮ้ย เห็นว่าเราเลี้ยงกล้วยเขาก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะ ไปก้นทำไม ให้ปวดหัว เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก้นลงมา บเห็นไหม โอ้แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ฟันลงมา ไม่เห็นต้องไปเอา ให้ลำบากลำบนเลย ฟันให้เขาเอียงลงมา มาเด้อ กล้วยตะปีเอ้ยทอ นี่ ตานีเอ้ย ลูกขอตัดขอฟันเอาหน่อย บุญนั้นได้เท่ากัน เอาไปถวายพระ ก็จะได้ผลกินผลทาน อ่ะ แลกกัน